สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ECMALL นะคะ จะมารีวิวกล้องเว็บแคมที่มาพร้อม เอ ไอ สุดอัจฉริยะ นั่นก็คือ Insta สามหกศูนย์ Link ทู ตัวนี้เลย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะกล้องตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน มาเริ่มที่ดีไซน์กันก่อนนะคะ ตัว Insta สามหกศูนย์ Link ทู ตัวนี้ดูสวยโมเดิร์นมาก ๆ เลยค่ะ ตัวเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวก และยังมีmagnetic mount ที่ติดตั้งง่าย เคลื่อนย้ายก็สะดวก สามารถปรับได้ทุกมุม ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องมุมกล้องอีกต่อไป พูดถึงคุณภาพวิดีโอกันบ้างนะคะ ตัว Insta สามร้อยหกสิบ Link ทู ตัวนี้สามารถถ่ายด้วยความคมชัดได้ถึง โฟร์ เค เลย เหมือนมีกล้องโปรอยู่ในมือเลยค่ะ และก็สามารถปรับแนวตั้งแนวนอนได้สะดวก นอกจากนี้ภาพที่ได้ก็สวยคมชัด ไม่มีหมองเลย และโฟกัสก็ไม่พลาดทุกช็อตโดยระบบ พี ดี เอ เอฟ ด้วยนะ ส่วนเสียงก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมาพร้อมไมโครโฟนคุณภาพสูง รับเสียงได้ชัดเจน แม้ในสภาพแวดล้อมที่เสียงดัง ก็มั่นใจได้เลยว่าจะไม่พลาดทุกคำพูดที่สำคัญ โดยฟีเจอร์ เอ ไอ ที่จัดการให้เรียบร้อย
Aiming to maximize natural light and create a seamless flow throughout the house.
การใช้งานก็ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพียงแค่เสียบ ยู เอส บี-C เข้ากับคอมของเราก็สามารถใช้งานได้เลย ที่สำคัญยังรองรับทุกแพลตฟอร์ม อย่าง Zoom Microsoft Teams และอื่น ๆ อีกมากมาย สะดวกสุด ๆ เลยค่ะ และไม่ธรรมดาด้วยฟีเจอร์ เอ ไอ คำสั่งมือต่างๆ เช่น การยกฝ่ามือขึ้นมาเพื่อให้ติดตามเราไปทุกที่ทุกมุมมองเลย หรือการทำมือรูปตัว L ที่ให้ซูมเข้าซูมออกได้เอง ไม่ต้องกดปุ่มให้ลำบากเลยสักนิด meeting ครั้งหน้าบอกเลยว่าฉันนี่แหละตัวแม่ฉ่ำๆจ้า โดยรวมแล้ว Insta สามหกศูนย์ Link ทู ถือเป็นกล้องที่ตอบโจทย์ทั้งในงานประชุมหรือว่า stream เลยค่ะ หากใครกำลังมองหากล้องเว็บแคมคุณภาพดี ฟีเจอร์เยอะ และใช้งานง่ายพลอยขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Insta สามหกศูนย์ Link ทู ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามมาถึงตอนนี้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย